คลิปนี้นะครับรวม Camry Accord รถผู้บริหารปลดระวางมาจอดตรงนี้ประมาณ สิบ คัน พี่คนไหนที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารปลดระวางไมล์น้อยๆราคาดีๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพัน นะครับมีตัว หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบของตัว Accord หรือจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ Hybrid ของ Accord นะฮะหรือจะเป็นตัว Camry Hybrid Premium นะครับท็อปสุดมี สองจุดศูนย์ จี เบนซินล้วน ไมล์หลักหมื่น พี่ๆคนไหนสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะ ครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รถเช่าปลดระวางมือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์วันนี้จะเอาตัว Camry นะฮะทั้งตัว Hybrid และตัว สองจุดศูนย์ มานำเสนอรวมทั้งนะฮะที่ตัว Accord นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo หรือจะเป็น สองจุดศูนย์ Hybrid นะฮะในคลิปนี้จะมัดรวมมาให้พี่ๆได้รับชมมาให้พี่ๆได้ตัดสินใจกันนะครับมีทั้งสีดำสีขาวสีเทาดำนะฮะสนใจคันไหนสามารถเลือกจิ้มได้เลยนะครับแล้วก็ทักมาหาผมนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีนะครับผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับผมวันนี้นะฮะนี่มีตัว Honda นะครับที่เป็นตัว Accord Gen สิบ นะฮะตัวปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะฮะจอดอยู่ตรงนี้มีประมาณ สาม คันนะฮะแล้วก็นะครับ Camry นะฮะตัวทั้งเป็นตัวไฮบริดล้วนเลยนะจอดอยู่ตรงนี้มีประมาณ สี่ คันนะครับพี่คนไหนที่กำลังมองหาอยู่อยากหาตัวรถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานสักคันในคลิปนี้นะฮะผมมัดรวมมาให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Accord แบบนี้หรือจะเป็น Camry แบบนี้คันนี้มี สองจุดศูนย์ อยู่คันหนึ่งนะนะครับมีตัวเบนซินคันหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตัวไฮบริดอีกสามคันตัวนี้ท็อปเลยนะครับเดี๋ยวจะพารับชมกันสวยๆทั้งนั้นนะครับเรามาเริ่มที่คันแรกแล้วกันเนาะฮะตัวนี้เป็นตัวนะครับ Accord Gen สิบนะฮะขออภัยในการของมุมภาพนะครับตัวนี้มันจะมีในเรื่องของรถบังอยู่นะฮะตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ Hybrid ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน นะฮะปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน ได้สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายคันนี้สวยจริงๆนะฮะสามารถเข้ามาดูตัวรถได้นะครับกระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะฮะฝากระโปรงหน้าเหลี่ยมสันคมเนี่ยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างชัดเจนนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มจุดเชื่อมต่อนะฮะแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกนะครับรวมถึงล้อแม็กนะฮะเป็นทูโทนปัดเงามาแบบนี้เลยร่องลึกร่องลึกเนี่ยจะเป็นสีเทานิดนึงนะครับใครสนใจแวะมาดูตัวรถได้มาดูด้านบนครับนี่หลังคานะครับไม่มีในเรื่องของบุบหรือลักยิ้มนะฮะที่สำคัญได้เรื่องกันศาสตร์มาให้รอบคันแล้วมือเปิดประตูเป็นโครเมียมแบบนี้รถผู้บริหารสไตล์สวยๆสไตล์เท่ๆประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลลิตร แนะนำเลยครับ Accord Gen สิบ หรือ Accord ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ในราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ สนใจทางมาทะเบียนสวยด้วย สามสามเก้าศูนย์ นะฮะ มีกล้องหลังถอย กล้องถอยมาให้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านใน ครีบฉลาม shark fin มีมาให้นะครับ รวมถึงไฟท้าย Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวเห็นไหม จุดเชื่อมต่อต่างๆด้านหลังแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม คันนี้ราคาไม่แรง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ไม่แสนหนึ่งนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้น สนใจทักหาผมได้เลยนะครับ อีกหนึ่งคันนะฮะเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี ค่อนข้างที่จะราคาดีถูกที่สุดนะฮะ คันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ ไมล์แสนหก ปี สองพันยี่สิบ ปีใหม่ด้วยนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ประมาณนี้นะครับ ได้เป็นสีดำแบบนี้ รถสไตล์ผู้บริหาร ทะเบียน หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง นะครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ แล้วก็ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าว เป็นโปรเจคเตอร์เลนมาแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ กระจังหน้าออกแบบสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะฮะ ได้เซ็นเซอร์มาให้อย่างละจุดเลยนะครับ ตรงแก้มข้างนะฮะ จุดเชื่อมต่อด้านข้างแนบชิดสนิทนะครับ โป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะฮะ ล้อแม็กเนี่ยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ เป็นตัว สี สีคล้ายๆสีบรอนซ์มาให้แล้วนะฮะ ด้านบนหลังคานะครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ สำหรับ Camry คันนี้ เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆนะฮะ สามารถเข้ามาดูตัวรถกันได้เลยนะครับ ในราคาดีมากๆนะ ไฟท้าย Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีไอ้น้ำ โลโก้ สองจุดศูนย์ จี เซ็นเซอร์ให้มาถึง สี่ จุดเลยในด้านหลังนะครับ ไฟทับทิมอีก สอง จุด สนใจคันนี้ทักหาผมได้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อีกหนึ่งคันที่อยากจะนำเสนอเป็นตัว Hybrid Premium นะครับ ตัวนี้เลขไมล์นะ น้อยมากเลยนะนะฮะสำหรับตัวเครื่องยนต์ไฮบริด มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้ได้ สี่ จุด เป็นตัวท็อปสุดมีซันรูฟให้นะครับ ในราคาเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะครับ ค่อนข้างสวยเดี๋ยวมาดูสภาพตัวรถเดี๋ยวขึ้นราคาในในในตัววิ่งให้นะครับ นี่ โป่งเหลี่ยมสันคมตัวรถฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ จุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดกับตัวรถนะฮะโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ด้านบนหลังคาได้สลูปมาให้แบบนี้ เป็นตัวพรีเมียมตัวท็อปสุดนะสำหรับคันนี้ผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ตัววิ่งไว้ให้นะครับในราคาที่ไม่แรงนะฮะนี่ไฟท้าย Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไฟตัดหมอกออกขออภัยไฟทับทิมสองจุดในด้านล่าง แล้วก็รวมถึงนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สี่จุดสนใจคันนี้นะครับทักหาผมได้ นะฮะอีกหนึ่งคันที่เป็นตัวไฮบริดของ Accord ของค่าย Honda นะครับสีขาวมุกคันนี้เอามานำเสนอพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะอีกทางเลือกหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับราคา แปด หกเก้า นะฮะปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่ราวๆประมาณหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะอยู่ราวๆหลักหมื่นได้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับค่อนข้างสวยนะตัวนี้เป็น Gen สิบ เช่นเดียวกันนะครับในราคาอ่า แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะมาดูรายละเอียดนะฮะนี่ ฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วกระจังหน้าออกแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับมี Gen สิบ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวพันเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับเดี๋ยวพารับชมจุดเชื่อมต่อต่างๆด้านข้างแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกนะครับล้อแม็ก two-tone ปัดเงาร่องลึกจะเป็นสีเทาดำรวมถึงเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มหลังคาไม่บุบไม่มีลักยิ้มนะฮะมีในเรื่องของครีบฉลาม shark fin มีมาให้แล้วแล้วก็นี่ เขาเรียกกันศาสตร์รอบคันนะครับ ตัวนี้ Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า นะครับสำหรับคันนี้นะฮะได้ไฟท้าย Full แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟทับทิมให้มาถึงสองจุดนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีในเรื่องของเซ็นเซอร์มาให้เพราะกล้องเขามาตรฐานอยู่แล้วนะฮะมาตรฐานของกล้องเขามันจะรอบคันอยู่แล้วนะครับใครมองหาอยู่สามารถเลือกชมกันได้นะครับเลือกชมกันได้นะฮะคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวเทอร์โบนะครับสำหรับตัวอ่านี้ถูกสุดเลยนะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับสนใจทักหาผมได้ได้สีเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลปี ยี่สิบ นะครับเหลี่ยมสันกลมฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ออกแบบเป็นของเจนสิบแบบนี้สวยๆนะครับ ป้ายทะเบียน หนึ่งสี่สองศูนย์ นะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างนะฮะแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กนะฮะจะต่างจากจะต่างจากตัวไฮบริดนะครับตัวนี้จะเป็นอีกลายหนึ่งนะฮะแต่เป็น two-tone ปัดเงามาเหมือนกันนะฮะได้เป็นร่องลึกจะเป็นสีเทาดำมานะครับสวยๆด้านบนหลังคานะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะครีบฉลาม shark fin มีมาให้แบบนี้มือเปิดประตูเป็นโครเมียมคันนี้เป็นเครื่องยนต์พันเทอร์โบนะฮะค่อนข้างสวยนะครับไฟท้าย Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยโลโก้ Accord มีมาให้นะครับค่อนข้างที่จะมันคล้ายๆกันนะครับแต่ในเรื่องของความที่เป็นไฮบริดเขาจะมีระบบไฟฟ้าที่เยอะกว่านะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแก้มหลังนะฮะแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับนี่ขออภัยนะครับนี่ นะฮะล้อแม็กสวยๆนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสามารถเข้ามาดูตัวรถสอบถามกันได้เลยนะครับผมรถสวยมากๆนะสำหรับคันนี้เลขไมล์แสนสามในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะครับที่เหลือจะเป็น Camry นะฮะทั้งหมดเลยนะทั้งด้านหลังอีกสองคันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับในราคา แปดแสน หกหมื่นเก้าพัน นะฮะปี สิบแปด นะครับเลขไมล์แสนสามนะสวยๆเหมือนกันนะเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักจิ้มนะครับไฟตัดหมอกไฟอ่าหน้านะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะโลโก้ arm เนี่ยจะเป็นแบบอ่าจะเป็นในเรื่องของเป็น arm มันไม่ใช่แบบโลโก้แบบนูนๆขึ้นมาเหมือนตัวนี้ถ้าตัวนี้จะเป็นไฮบริดตัวไฮบริดเฉยๆไม่ใช่พรีเมียมนะครับค่อนข้างสวยจุดเชื่อมต่อนะฮะไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับชิดสนิทนะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะด้านบนหลังคามีซันรูฟมาให้แบบนี้แต่คันนี้ยังไม่มีกันสาดมาให้นะครับนี่สามารถเปิดใช้งานได้นะมีตั้งแต่รุ่นไฮบริดธรรมดากับไฮบริดพรีเมียมนะฮะสำหรับซันรูฟคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกมาให้แบบนี้เลยนะครับเลขทะเบียนเก้าสี่ห้านะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ให้มาถึงสี่จุดนะฮะสนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ในราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะนี่อีกหนึ่งคันครับแปดเก้าเก้าคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ แปดหมื่น นะฮะได้เป็นสีดำ เลขไมล์ แปดหมื่น ได้เป็นสีดำนะฮะค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ปี ยี่สิบ ด้วยฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะอ่าเนื่องจากว่าราคาจะแรงหน่อยเพราะว่าเลขไมล์มันน้อยนะครับ เหลี่ยมสันโคมโป่งอ่าในเรื่องของ ฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มตัวนี้จะเป็น โลโก้แบบนูนขึ้นนะครับสำหรับตัวโตโยต้าคันนี้นะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้จุดเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยชิดกับตัวรถนะฮะล้อแม็กนี่สวยสีบรอนซ์นะครับแล้วก็เหลี่ยมสันโคมตัวรถนะฮะสวยจริงๆนะครับที่สำคัญได้ซันรูฟมาให้แล้วด้านบนแบบนี้นะครับในราคาที่ไม่แรงนะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สนใจคันนี้ติดต่อมาได้นะครับอีกหนึ่งคันนะฮะเดี๋ยวคันสุดท้ายจะเป็นตัวตัวไฮบริดคันนี้นะฮะอีกหนึ่งคันนะฮะคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับเป็นตัว อ่าเป็นตัวไฮบริดตัวรองนะฮะปีสิบเก้าไมล์แสนสามในราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ทะเบียนสองแปดหกหกสำหรับคันนี้ นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นิดๆนะครับได้เป็นสีดำไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสภาพโดยรวมสวยครับสวยเลยได้เป็นสีดำแบบนี้มีซันรูฟมาให้นะฮะไฮบริดจอดตรงนี้มีเยอะเลยนะครับแล้วก็มี สองจุดศูนย์ ที่เป็นเบนซินล้วนนะฮะมีอยู่คันหนึ่งนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาสองจุดเหมือนกันนะฮะค่อนข้างเหมือนกันแต่ว่าสภาพโดยรวมสวยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเงาๆเลยคันนี้เหมือนจะเคลือบแก้วมาด้วยนะครับเหมือนจะเคลือบแก้วมาด้วยนะสำหรับคันนี้นะฮะมองหาอยู่นะครับแนะนำได้นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้ในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้เป็นตัวไฮบริดนะฮะได้เป็นตัวไฮบริดไมล์แสนสี่ปียี่สิบนะครับได้สีดำแบบนี้เลย นะฮะเหลี่ยมสันกลมฝากระโปรงหน้าครับชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับผมเซ็นเซอร์แก้มข้างให้มาสองอย่างละจุดนะจุดเชื่อมต่อด้านหลังฮะแนบชิดกับตัวรถนะครับล้อแม็กนะฮะเป็นแม็กสีบรอนซ์นะครับสวยจริงๆนะฮะโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ด้านบนหลังคามีซันรูฟมาให้นะครับสวยมากนะฮะใครมองหาอยู่นะครับสภาพโดยรวมสวยจริงๆนะฮะ ที่สำคัญจอดอยู่ตรงนี้มีมากกว่านะมากกว่ายี่สิบคันเลยนะอ๋อขออภัยมากกว่าสิบคันนะครับที่ที่ให้ดูประมาณสิบคันพอดีนะครับใครมองหาคันไหนสามารถแจ้งผมได้ผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่าแปดปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า อัปเดตให้แล้วนะครับสำหรับรถผู้บริหารปลดระวางนะฮะไม่ว่าจะเป็น Accord หรือ Camry นะฮะรวมแล้วประมาณสิบคันได้นะครับสนใจคันไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับในคลิปนี้ถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปปรับแก้ไขแล้วก็สามารถคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะฮะมองหาคันไหนเลือกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ